สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ และก็สวัสดีเด็กๆนะคะ ในชั้นอนุบาล 3 ทุกๆคนเลยนะคะ ในวันนี้นะคะเด็กๆก็มาพบเจอกับครูแป้งนะคะ ซึ่งตรงกับวันอังคารนะคะ วันอังคารเราก็จะมาเรียนกันในวิชาภาษาอังกฤษกันแล้วนะคะ ภาษาอังกฤษในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็รู้จักคำศัพท์เกี่ยวกับเครื่องแต่งกายต่างๆนะคะ เครื่องแต่งกายนะคะ หรือเครื่องแบบนะคะ ภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า uniform นะคะ ซึ่งวันนี้ครูแป้งก็ใส่ยูนิฟอร์มนะคะ นั่นคือชุดเครื่องแบบของคุณครูนั่นเองนะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันค่ะว่ายูนิฟอร์มนะคะ เครื่องแต่งตัวเครื่องแบบของเรานั้นมีอะไรกันบ้างค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันนะคะในหนังสือนะคะ อ่านภาษาอังกฤษนะคะ อ่านได้คิดเป็นค่ะ แล้วก็เด็กๆนะคะ ก็เปิดไปในหน้าที่ 26 เลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนกันในเรื่องของ our uniform นะคะ our uniform คือเรื่องอะไรคะเด็กๆ เด็กๆลองดูภาพสิคะว่าวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของอะไรนะ ดูรวมๆนะคะ เราก็จะเรียนกันในเรื่องของ การแต่งตัวใช่ไหมคะ การแต่งตัวนะคะจะมีอะไรบ้างนะคะ uniform คำนี้นะคะ U N I F O R M S นะคะ อ่านว่า uniform นะคะ แปลว่าเครื่องแบบนะคะ หรือเครื่องแต่งตัวต่างๆค่ะ รวมถึงชุดนักเรียนเนี่ยก็ถือว่าเป็นยูนิฟอร์มเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือเครื่องแบบชุดนักเรียนของเรานะคะ คำว่า our our นั่นแปลว่าของเราค่ะ O U R our ของเรา เมื่อแปลเป็นประโยคก็จะเป็นอะไรคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของเครื่องแบบของเรา การแต่งตัวของเรามีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆคะ ลองดูในตู้เสื้อผ้าสิคะ มีเสื้อผ้าเต็มเลยใช่ไหมลูก อ้าว เรามาดูค่ะ รูปเด็กผู้ชายคนนี้ก่อนนะคะ ในรูปแรกนะคะ ประโยคผู้ชายพูดว่า I wear a shirt นะคะ wear คำนี้แปลว่าสวมใส่ค่ะเด็กๆ a shirt shirt ก็แปลว่าเสื้อนั่นเองนะคะ เด็กเห็นไหมเด็กๆเขาเด็กผู้ชายเขานิ้วมือจิ้มที่เสื้อของเขานะคะ แล้วบอกว่า I wear a shirt แปลว่าฉันทำไมคะ I แปลว่าฉัน ฉันสวมอะไรคะ ฉันสวมเสื้อนั่นเอง ต่อไปค่ะเด็กๆ I wear shorts I wear shorts แปลว่าอะไรคะ เราลองดูสิคะ เด็กผู้ชายชี้ตรงไหนคะ นั่นก็คือตรงกางเกงขาสั้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่า short แปลว่ากางเกงขาสั้นนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูเด็กผู้หญิงกันมั่ง เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ ดูสิคะนิ้วชี้ไปตรงไหนบ้างคะ I wear a blouse นะคะ I wear a blouse แปลว่าอะไรคะ blouse ตัวนี้แปลว่า เสื้ออะไรคะ เสื้อเด็กผู้หญิงค่ะ ต่อไปนะคะ I wear a skirt. I wear a skirt. Skirt แปลว่า กระโปรงค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงคนนี้นะสองคนเลยเขาคุยกันว่ายังไงนะ We wear socks and shoes. We wear socks and shoes. We แปลว่าพวกเราค่ะ เด็กสองคนนี้นะคะ พวกเราสวมใส่ socks แปลว่า อะไรคะ sock แปลว่าถุงเท้าค่ะ แล้วก็ and แปลว่าและ และ shoe shoe แปลว่า รองเท้า แปลเป็นประโยคก็คือ พวกเราสวมใส่อะไรคะ ถุงเท้าและก็รองเท้านั่นเองค่ะ อีกหน้าหนึ่งนะคะเด็กๆ เด็กผู้ชายคนนี้พูดว่ายังไงคะในรูปบนนะคะ นอกจากคำว่า wear นะคะ W E A R wear ที่แปลว่าสวมใส่แล้วนะคะ ก็ยังมีคำในภาษาอังกฤษอีกคำหนึ่งค่ะ ที่แปลว่าสวมใส่เหมือนกัน นั่นก็คือ put on นะคะ Put on my shirt ฉันทำไมคะเนี่ย ทำไมคะ เราสวมใส่ทำไมคะ เราสวมเสื้อของเราใช่ไหมคะ แปลว่าเราสวมเสื้อ สวมเสื้อของฉันเนี่ย ฉันกำลังสวมเสื้อของฉันอยู่เลย ต่อไปนะคะ คำศัพท์คำเดิมเลยค่ะเด็กๆ Put on my socks พวกเราอ่ะพูดไม่ใช่พวกเรา เราทำไมคะสวมใส่ถุงเท้าของเราใช่ไหมคะ เราก็สวมใส่รองเท้าของเรา ต่อไปค่ะ Put on my hat เราสวมใส่หมวกของเรานะคะ ต่อไปค่ะ Put on my shoe shoe แปลว่ารองเท้าใช่ไหมคะ เราก็สวมใส่รองเท้าของเรานั่นเองนะคะ เด็กๆ คะ เราจะใช้คำว่าสวมนะคะสำหรับเสื้อนะคะ เสื้อกางเกงกระโปรง หมวกถุงเท้ารองเท้านะคะ เราจะใช้คำว่าสวมนะคะเอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะทบทวนนะคะ ให้เด็กๆอ่านรูปประโยค แล้วเดี๋ยวคุณครูจะทบทวนคำศัพท์แต่ละคำอีกครั้งหนึ่งนะคะเรามาดูเลยค่ะ Our uniform เครื่องแบบของพวกเรา I wear a shirt ฉันสวมเสื้อ I wear shorts ฉันสวมกางเกงขาสั้น I wear a blouse ฉันสวมเสื้อ I wear a skirt ฉันสวมกระโปรง We wear socks and shoes พวกเราสวมถุงเท้าและรองเท้า ต่อไปนะคะ Put on my shirt สวมใส่เสื้อของฉัน Put on my sock สวมใส่ถุงเท้าของฉัน Put on my hat สวมหมวกของฉัน Put on my shoe สวมรองเท้าของฉันนั่นเองค่ะเด็กๆจะมีคำศัพท์นะคะที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้ในวันนี้นะคะ มีคำว่า shirt ที่แปลว่าเสื้อ short กางเกงขาสั้น blouse แปลว่าเสื้อของเด็กผู้หญิงนะคะ แล้วก็ skirt กระโปรง socks ถุงเท้า และก็ shoe รองเท้านั่นเองนะคะเด็กๆ แล้วก็มีเพิ่มมาด้วยนะคะ นั่นก็คือคำว่า hat นะคะเด็กๆมีคำว่า hat ที่แปลว่าหมวกด้วยนะคะ เด็กๆ คะวันนี้นะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ ไปฝึกหัดจำคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับยูนิฟอร์ม เครื่องแต่งตัวของเรามีอะไรบ้างนะคะ แล้ววันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆ คัดและอ่าน write and read นะคะ เป็นการบ้านด้วยนะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็รู้จักนะคะ เครื่องแต่งตัวของเรานะคะ เครื่องแบบของเรานะคะ มีอะไรกันบ้างนะคะ คุณครูขอทบทวนเลยนะคะคำแรกค่ะคำว่า shirt S H I R T shirt จะแปลว่าเสื้อนะคะ ต่อไปค่ะ short S H O R T S นะคะ อ่านว่า short แปลว่ากางเกงขาสั้นค่ะ ต่อไปค่ะคำที่ 3 นะคะคำว่า blouse นะคะ B L O U S E นะคะ blouse แปลว่าเสื้อของผู้หญิงนะคะ ต่อไปคำที่ 4 ค่ะคำว่า skirt S K I R T skirt แปลว่ากระโปรงนะคะคำต่อไปค่ะคำที่ 5 นะคะคำว่า sock S O C K S นะคะ sock ที่แปลว่าถุงเท้านะคะคำที่ 6 ค่ะคำว่า shoe S H O E S นะคะ shoe แปลว่ารองเท้านะคะ แล้วก็จะมีคำศัพท์เพิ่มเติมมานะคะ นั่นคือคำว่า hat ค่ะ H A T hat แปลว่าหมวกนั่นเองค่ะ เด็กๆ คะคำศัพท์ภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะเด็กๆ มีคำว่าเสื้อนะคะก็คือ shirt นะคะ แล้วก็คำว่า short กางเกงขาสั้น blouse เสื้อผู้หญิง skirt กระโปรงนะคะ sock ถุงเท้า และก็คำว่า shoe ที่แปลว่ารองเท้านะคะ เด็กๆไปฝึกหัดอ่านนะคะ และก็วันนี้คุณครูก็จะให้คำศัพท์คัดและอ่านเป็นการบ้านด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ